สวัสดีครับ ผมก๊อบรถบ้านนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับ นี่ผมพามาดูนิสสัน Navara นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ เครื่อง common rail นะครับ นี่ครับสำหรับสีภายนอก ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดอกล้นๆเลยนะครับ ผมนี่ยางใหม่ๆเลยนะครับ ผม นี่นะครับ สีภายนอก กระบะหลังกระบะมีหลังคาด้วยนะครับ นี่หลังคา นี่นะครับออปชั่นนะครับ รุ่นนี้เท่มากครับ มีกล้องหลังนะครับ มีกล้องหลังมีจอนะครับ ออปชั่นของรุ่นนี้นิสสัน Navara ปี ศูนย์แปด นะครับ นี่ครับสภาพสี นี่นะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับภายใน นี่นะครับเป็นเบาะหนังนะครับ นี่นะครับ มีกล้องนะครับ สภาพแอร์ใช้ได้ปกตินะครับ เย็นนะครับ นี่นะครับ แอร์เย็นๆเลยนะครับ นี่เบาะก็มีตรงนี้นิดนึงนะครับ ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ นี่ครับไมล์ไมล์วิ่งสองแสนสี่นะครับ นะครับ เนี่ยกระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานเลยนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องนะครับ นี่ ห้องเครื่องหล่อๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับนะครับสภาพเครื่อง ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ นี่นะครับนะครับเครื่องปิ๊บเลยนะครับ ไอไม่มีเลยนะครับทำใช้ได้เลยนะครับทำใช้ได้เลยนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ ราคาเราตั้งไว้หนึ่งแสนเก้าพันบาทนะครับ ใครสนใจรีบทักได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เฟซสุริยันวันชัย ย้ำราคากันอีกทีนะครับ ราคาถูกๆเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันแปด นะครับ Navara กระบะตอนเดียวนะครับ เข้าไร่เข้าสวนได้สบายนะครับทำมาหากินก่อสร้างก็ได้ครับ สนใจรีบเลยนะครับ สีมันก็มีแบบกันชนหน้าเป็นริ้วรอยบ้างนะครับ ประมาณนี้ สนใจทักได้เลยนะครับ